สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันในส่วนของ Event Super Gacha นะครับเล่นกันมันสุดท้ายเลยเตรียมของไว้พร้อมแล้ว นี้พี่ก็เดี๋ยวนะ นี่เท่าไหร่วะ ทำการอัปเกรดไปก่อนนะครับ เป้ง ประมาณนี้เนาะเออเดี๋ยวโอ้ยเวียนหัวไล่กดนี่มาก่อนเลย ดูได้อะไร นิวเตียน แบต สีขาวอ๋อ นาโนโพลิเมอร์ สีแดง คอมโพเนนต์ สีดำ สีขาวตัวตัว ขาวเป็นกระตัวไง สีแดง สีม่วง สีดำ ได้สีม่วงบ่อยเหมือนกันนะ สีดำก็บ่อย เออแต่ดีช่วงนี้แม่งพี่จะเอาไปนี่ด้วย สีขาว สีฟ้า สีอะไรวะสีม่วงเออว่าตรงนี้ได้สีม่วงบ่อยเหมือนกัน สีเขียว อ้าวสีทอง ได้ก่อนเฉย โอ้แม่เจ้าเดี๋ยว สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีเขียวไม่ใช่ สีขาว สีเขียว อืออือ สีขาว สีฟ้า สีฟ้าสีม่วง สีฟ้า สีดำดำ สีเหลือง สีแดง สีขาว สีฟ้า สีดำ สีแดงแดง โอเคได้อะไรมาบ้าง สีเขียวสีฟ้า สีม่วง โอเคแสดงกูต้องมาต่ออีกใช่ไหมเนี่ย เฮือ เหลือแค่สามอัน เอ้าได้ทองก่อนเลย คิดหนักเลยกูตอนแรกว่า เออ เดี๋ยวดูก่อน สีขาว สีขาว สีดำ ดำดำ ได้แดงมาเพิ่มอีกใบ ได้ลุ้นหกใบอ่ะมา เรามาโซนสีฟ้ากันมั้ง ไฟฟ้าเพื่อหาม่วง <laughs> กูสุดตีนมากเดี๋ยว ไว้ให้สุดปลายฟ้า จะไม่มองดวงดาว มุ่งไปให้ถึงปลายทางที่ฝันไป โอ้ทองเดี๋ยว สีขาว สีน้ำเงิน สีขาว สีฟ้า ม่วง เอ้า สีทอง ได้มาใช่ ให้สุดขอบฟ้า จะนั่งมองดวงดาว จะมุ่งไปให้ถึงปลายทางที่ฝันใฝ่ ที่ไม่เอาเพราะรู้สึกรางวัลอันดับสองมันไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะอืม อ้าวอ๋อ กดเพลิน เอ้ามันยังมีสีฟ้าอีกคนนี้ โอ้กูเดี๋ยว กลับไปนั่งกดอีก ตาย มา บอกดองมาเยอะมากตัว โอเคหมดยังวะหมดอ่ะมา ต่อโซนนี้ต่อ ขาว ฟ้าเอ้าได้สีทองเฉย อืม โอเคไปสีม่วงมั่ง ได้นี่เยอะเหมือนกันนะ โอ้โหแม่งแทบจะการันตีกันเลยทีเดียว อือหือ เอ้าสีเขียวกูยังได้อยู่วะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว นั่งกดกันอีกอืม บอกได้ตรงไหนถ้าโตนยังกดกันหน้าเหี่ยวเลย เอ้าได้สีฟ้ามาเพิ่มอีกเอ้าจะหมดไหมนะกูเดี๋ยว เอ้ยเล่นกันอยู่ตอนนี้แล้ววะเดี๋ยว เหลืออะไรบ้างวะเนี่ยโอ้สีม่วงสีแดง โอเคจัดไปเซตสุดท้ายแล้ว ม่วง โอเค เอ้ายังเหลืออีกเหรอวะเนี่ย โอ้ย เล่นกันหน้าเหี่ยวเลยกู เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้ย เยอะจัด เดี๋ยว เยอะไปไหนนั่น เดี๋ยว โอเค มีอะไรบ้างไหม สี่ สอง สาม อืม ซื้อได้สักแพ็คหนึ่งก็ได้อยู่นะ อืม โอ้ กูซื้อแพ็คน้อยเลยได้มั้ง <laughs> สามอัน อืม ไหนก็ไหนๆแล้ว ซื้อมาสักแพ็ค อืม เอาการันตีซะหน่อย อืม โอเค อันนี้ยี่สิบสองดอน่าจะไกล อันนี้สี่ดอเดี๋ยว พอมีแพ็คไหนซื้อได้บ้างวะ อ่ะเฮียไม่ขาดหนึ่งอัน <laughs> เย้ ห้าห้าร้อยคุ้มไหมวะเดี๋ยวนะ พี่ขอคำนวณแป๊บ สิบมันคือสองพันสามร้อยใช่ไหม ห้าร้อย มันจะคุ้มไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> ดูราคาตั๋วกัน ตั๋วม่วงมันซื้อเท่าไหร่วะ สามร้อย แปดร้อย สองพัน มันก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยน่าจะคุ้มเท่าไหร่ ซีซั่นนี้ ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้แหละครับ อืม ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ